และเราจะสั่งซื้อด้วย PV ที่โฮไว้นะคะ เราก็มาที่ สาม ขีดนี้เลยนะคะ สาม ขีดนี้เลย แตะไปนะคะอ่านะคะ แล้วเราก็มาตรงนี้ค่ะ เป็นรูปหัวคนนี้นะคะ เป็นรูป PV นี่นะคะ แตะไปเลยนะคะ อ่ากำลังตรวจสอบอยู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อ่า เหมือนกันเลยนะคะ เขาก็จะให้เราใส่รหัสผู้แนะนำนะคะ ใส่รหัส upline ก็คือรหัส upline นะคะ แล้วก็ ทีมงานซ้ายหรือขวานะคะ จากนั้นนะคะ ดูนะ PV ของเรานะคะ ต้องมี PV ด้วยนะ อย่างน้อยเราต้องมีคะแนนอย่างน้อย ยี่สิบ คะแนนนะคะ ในการสมัครเนาะนะคะ แล้วก็มาที่ สัญชาตินะคะ ในกรณีคนไทยก็อันนี้ได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ เราก็สามารถ แตะตรงนี้นะคะ แตะตรงนี้นะคะ ก็เลือกได้เลยค่ะนะคะ อ่านะคะ แล้วก็เลขที่เหมือนกันเลยค่ะนะคะ เลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ ถ้าไม่ใช่คนไทยก็เป็นเลขที่พาสปอร์ตก็ได้นะคะ ใส่ไป แล้วก็คำนำหน้านะคะ นายนางนางสาวนะคะ ก็สามารถแตะได้เลย แตะแบบนี้นะคะนะคะ แล้วเราก็เลือกได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็มาใส่ชื่อค่ะ ชื่อนะคะ แล้วก็นามสกุลอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ คนละบรรทัดกันนะนะคะ แล้วก็ชื่อทำธุรกิจอันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อ่าเลือกเลื่อนเลื่อนขึ้นมานะคะ ตรงนี้เป็นที่เกี่ยวกับข้อมูลที่อยู่นะคะ ตรงนี้ก็เลือกเลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ใส่ลงไปนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ อันแรกเนี่ยเราแนะนำให้ใส่บ้านเลขที่ หมู่ที่ ถนนซอยอะไรประมาณนี้นะคะ ให้ใส่ตรงนี้นะคะ ส่วนจังหวัดนะคะ จังหวัดอยู่นี่นะคะ แตะตรงนี้จังหวัดก็จะขึ้นแล้วนะคะ เลือกไปเลยอ่ะจังหวัดอ่าอำเภอก็บรรทัดรองลงมานี่นะคะ แล้วก็ ตำบลนะคะ เลือกลงมาเลย พอเราใส่ตำบลเสร็จปุ๊บ หรือแขวงเสร็จปุ๊บ รหัสไปรษณีย์ก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะคะอ่ะเลื่อนขึ้นไปอีกนะคะ วิธีการรับรายได้นะคะ อันนี้ก็สำคัญเนาะธนาคารนะ สมุดบัญชีธนาคารตรงนี้นะคะ เราก็แตะไปเลยค่ะเลือกนะคะธนาคารกรุงไทย เราก็พิมพ์ไปเลยสาขาอะไรนะคะ แล้วก็หมายเลขบัญชีด้วยนะคะ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะมี เราจะมีบัตรประชาชนนะคะที่เราถ่ายไว้เนาะบัตรประชาชนแล้วก็ สำเนาบัญชีธนาคารนะคะนี่นะคะ เราก็มาแนบเลยเราก็แตะที่ที่รูปกล้องนั้นนะคะ แล้วเราก็มาเลือกไฟล์ตรงนี้นะคะ เลือกไฟล์แบบนี้ค่ะ เลือกไฟล์ตรงนี้เขาก็จะ มีให้เราเลือกไฟล์ได้เลยแล้วเราก็เลือกไปนะคะ พอเลือกเสร็จปุ๊บแล้วนะคะ เราก็มากดบันทึกเนี่ยค่ะ แค่นี้เองจบแล้วนะคะ แค่นี้เองจบแล้วสำหรับการสมัครสมาชิกค่ะ